อ้าวมาแบบฝึกทักษะแบบเข้มสุดๆ เข้มสุดๆก็คือโจทย์เริ่มยากขึ้นครูก็ดึงออกมาจากโจทย์โอเน็ตบ้าง นะคะ เพลงก็เริ่มเปลี่ยนสู่สากลโจทย์ก็สู่สากล ข้อหนึ่งก่อนเลย โจทย์แบบเข้มนะคะตอบแบบ2ตำแหน่งด้วยนะ แต่มันเป็นช้อยมาไม่ใช่หรอจ๊ะ อันนี้มีช้อยมาให้เปิดเลยแล้วกัน หน้าตาของโจทย์เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ ปากกา เส้นเล็ก กรวยกลมตรงกรวยกลมและตรงด้วยนะอันนึงมีเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมที่เป็นฐานยาว14เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง นี้14 นิ้วไม่ใช่เซนติเมตรเมื่อกี้อ่านไปได้ยังไง14 นิ้วนะคะมีสูงเอียง สูงเอียง25อยู่ตรงนี้นะสูงเอียง25 นิ้วสูงเอียงคือ PL นะคะ ให้ใช้พาย22ส่วน7หาพื้นที่ผิวข้างและพื้นที่ฐานของทรงกลมได้เท่านี้ เขาหามาให้เราแล้ว นะคะพื้นที่ผิวข้าง550พื้นที่ฐานเป็น145ตารางนิ้วเขาถามว่าที่เขาหาให้เนี่ยถูกหรือเปล่าเราก็ต้องมาคิดสิว่าเขาคิดถูกไหม พื้นที่ผิวข้างก็คือ ข้างนอกข้างพื้นที่ฐานก็คือสีฟ้าใช่ไหมคะ หาไหนก่อน กอไก่ก่อน กอไก่ พื้นที่ผิวข้าง เราจะเขียนแบบไปแนวทดหน่อยๆนะคะพื้นที่ผิวข้างก็คืออะไรคะ ของกรวย พาย R L ใช่ไหมคะ พายก็คือ22ส่วน7 PR เท่าไหร่ลูก เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น14เพราะฉะนั้น PR ก็คือแบ่งครึ่งกับ14ออกมาก็คือ7ใช่ไหมคะ R คือ7 L L L คือสูงเอียงสูงเอียงคือ25ฟึบฟึบ ตัดให้ขาดเลยฉับฉับฉับ7 1 7 22คูณกับ25ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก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 550ตารางนิ้ว ถูกไหมลูก ถูกต้มแล้วครับ อันแรกถูกนะต่อไปขอไข่ ขอไข่สิพื้นที่ฐานของวงกลม พื้นที่ฐานวงกลมก็หาจาก พาย r ยกกำลังสองใช่ไหมคะ แทนค่าเข้าไปพายคือ 22 ส่วน 7 PR เราคือ 7 ยกกำลังสองคือ 7 กับ 7 ใช่ไหมคะ ตัดไป 1 7 7 2 14 ทด 1 7 2 14 เป็น 15 1 5 4 ถูกไหมลูก ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพี่กอก็ถูก พี่ขอก็ถูก ตอบข้อไหน กอถูกขอถูก ตอบข้อ 1 นะคะ จบแล้ว ข้อแรกจบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอข้อต่อไป